สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมารีวิว เรื่อง แดชครับ แดชใส่เสื้อโนวา แดชใส่เสื้อโนวาแล้ว ท่อเดิมแดชเนี่ยจะใส่ได้หรือเปล่าครับ มาลองดูกันครับ ถ้าเขาจะเข้าทรงเดิมใส่ไม่ได้ครับ ใส่ไม่เข้าครับผม ถ้าเป็นทรงเดิมนะครับ ใส่ไม่เข้าครับ ต้องได้แปลงครับผม วิธีแปลงก็คือ เราต้องตัด ตรงข้อนะครับ ตรงคอท่อนะครับ แล้วก็เชื่อมใหม่ครับ เพราะว่าองศาไม่ได้ครับ center ของ รูไอเสียนะครับ ของรูขันท่อไอเสียนะครับ ตรงกันอยู่ครับเนี่ย ตรงกันกับ เสื้อโนวาอยู่ครับ แต่ว่า ถ้าจะใส่เลยเนี่ยไม่ได้ครับ ไม่เข้าครับ ต้องมีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงนิดนึงครับผม นี่คือท่อเดิมแดชครับ หรือว่าจะเป็นท่อสูตร แต่ถ้าเป็นท่อสูตรแบบหมุนได้ ท่อสูตรแบบหมุนได้ก็น่าจะได้ครับ แต่ว่านี่เป็นท่อเดิมครับ ท่อเดิมแดชครับ ใส่ไม่ได้ครับ ต้องได้แปลงแน่นอนครับ ใส่โดยตรงเลยไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ที่นำมาฝาก FC ทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม เพราะว่านี้มันเป็นงานแปลงครับ มันไม่ใช่งานเดิมๆครับ แดชใส่เสื้อโนวาครับ ไม่ใส่หม้อน้ำครับ ใส่เสื้อฝาโนวาครับผม ใส่ท่อเดิมแดชได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องได้แปลงแน่นอนครับผม ก็มาดู ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่า จะต้องแปลงไปแบบไหนครับ มันถึงจะได้ครับ ถึงจะเข้ากันครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ